สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมผ่านทาง Facebook Live เช้าวันนี้นะคะอ่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนิดนึงนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยว่าได้ยินชัดหรือเปล่าสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ภาพชัดไหมเสียงชัดไหมนะคะ ขอความกรุณาฝากช่วยกันคอมเมนต์กันเข้ามาสักนิดหนึ่งนะคะ ก็คอมเมนต์ให้หมวยด้วยนะคะ เอาละค่ะนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมสดๆนะคะ ผ่านทาง Facebook เช้าวันนี้น่าจะได้ยินชัดเจนดีนะคะเซตเปิดลบมานะคะ เปิดตลาดมาวันนี้ก็ต้องบอกว่า เราก็หยุดมาหลายวันนะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นในฝั่งของต่างประเทศเนี่ยฝั่งสหรัฐลงมานะคะ ในช่วงวันที่เราหยุดพอดีนะคะ เปิดตลาดมาวันนี้เราก็เลยลงตามเขาหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ก็ถือว่าลงไม่เยอะนะแค่10 จุดเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเทียบกับการลงของเขา2วัน 1,000 นะคะมาตามต่อกันวันนี้มีหุ้นน้องใหม่ SCM เข้ามาเทรดด้วยนะคะ พูดคุย3สายนะคะ สายแรกนะคะ ไปพูดคุยกันกับทางด้านของท่านกรรมการผู้จัดการ สายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ เป็นสายแรกในช่วงภาคเช้าวันนี้ แล้วก็วันนี้จะมีคุยกับคุณนิพนธ์เนี่ยทั้งหมด2สายด้วยกันนะคะ คือสายในช่วงภาคเช้า แล้วก็สายในช่วงภาคบ่ายนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วย ภาคบ่ายก็จะเป็นเจาะลึกประมาณ1ชั่วโมงเลย ตอนนี้คุณนิพนธ์อยู่กับเราแล้วนะคะ พี่นิพนธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ หยุดยาวมาหลายวันเลยนะคะ พี่นิพนธ์คะ อัปเดตสักหน่อยนึงนะคะหุ้นน้ำมันทองคำแล้วก็ฝั่งของสหรัฐก็หยุดแล้วมีการปรับตัวลดลงมานะคะ
ครับ
ส่วนวันนี้ก็รู้สึกว่าเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าวันนี้ก็ตลาดก็หยุดด้วยใช่ไหมคะ ตลาดในฝั่งเขาหยุดวันแรงงาน
ใช่ หยุดครึ่งวันนะ
ค่ะ
ไม่รู้หยุดยังไง
ค่ะเป็น
ก็วันนี้เราลงมาก็เฉยๆที่เราปิดไป
ค่ะ
คำนวณก็เราก็จะลงประมาณ 1% เทียบเท่ากับตลาดในภูมิภาค ใกล้เคียงเราที่สุดก็จะเป็นจาการ์ตานะ จาการ์ตาเนี่ยก็จะมีกลุ่มพลังงานใช้ตลอด
ค่ะ
จาการ์ตาลดลงมาประมาณ 1% นะครับจากเทียบจากวันพฤหัสเรา วันนี้เราก็ลงมาประมาณ 1% นะครับประมาณนั้นนะ ก็เท่ากับว่าได้รับรู้เรื่องของไอ้ที่ดาวโจนส์ลงหนักๆจบละ
ค่ะ จบแล้ว
รับ จบก็จบวันนี้ครับไม่ถึงว่า พูดถึงแค่การรับรู้จากที่เราปิดไป2วัน คือมันจบแล้วไง
อืม ค่ะใช่ใช่
แต่เรื่องอื่นเนี่ยที่ทำให้ลงอ่ะ ก็อีกเรื่องนึงนะ
ค่ะ
เขาเล่นเป็นเรื่องๆไป กำลังอธิบายว่าที่เราเห็นดาวโจนส์ลงเยอะๆแล้วตลาดเราปิดอาจจะไม่สบายใจวันสองวันแล้วเราตลาดเราเปิดมาแล้วจะพังอะไรเงี้ยนะ ไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะ คำนวณแล้วก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
1% นะครับ
ค่ะ
ถ้าลงมาจบนะ 1% 1% ก็ประมาณ 13 จุด 14 จุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะลงต่อไปก็เรื่องอื่นนะเพราะว่าแนวโน้มของเซ็ตเนี่ย มันเป็นแนวโน้มลงนะฮะเกิดจากการขายนะฮะของต่างชาติไม่หยุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่างชาติยังขายอยู่ นะครับที่สำคัญให้ดูราคาน้ำมันมันหลุดแล้วนะ
ค่ะ อืม
คือราคาน้ำมันเนี่ยมันห้ามหลุดนะที่พูดบ่อยๆ39นะฮะ 39.98 นะเมื่อคืนมันหลุดไปแล้วนะ
ค่ะ
39.98 เนี่ยมันจะมีผลถ้าในสิ้นเดือนกันยาเนี่ย มัน ลงไปต่ำกว่าแถวๆ 39.98 มันก็จะเป็น stop loss
ค่ะ
stop loss ในกลุ่มของน้ำมันซึ่งผมเคยอธิบายว่าตลาดหุ้นไทยอ่ะ ถ้าราคาน้ำมันลงมันจะลงนะ ตอนนี้มันก็อยู่ที่ 39มันยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้มันจะไปตัวของไอ้ stop loss ของกลุ่มน้ำมันเนี่ยมันจะไปผลักดันใน PE
ค่ะ
ตลาดตอนนี้ที่อยู่ 22.5 เนี่ยคือกลายเป็นว่ามันก็จะสูงขึ้นไปอีกถูกไหมครับ
ค่ะเข้าใจค่ะ
อันนี้มันก็จะทำให้เซ็ตมันลงไปนะ
ค่ะ
จากกลุ่มน้ำมันเนี่ยนะครับ ส่วนกลุ่มอื่นล่ะไม่มีดีไหม
ค่ะ
คือถ้าจะเป็นกลุ่มแบบว่ากำไรมันจะโตอะไรเงี้ยนะ
ค่ะพี่นิพนธ์คะ
ได้นะถ้ายังพูดต่ออยู่
ค่ะ
ก็ มันเป็นลักษณะแบบนี้นะ ครับว่าในกลุ่มอื่นมันก็จะไม่เห็นมีกลุ่มไหนที่มันจะเติบโตพูดถึงหุ้นขนาดใหญ่นะ
ค่ะ
ครับส่วนหุ้นขนาดเล็กเนี่ยมันก็ไว้ใจไม่ได้หรอกนะของ งบระหว่างปี นะครับของงบมันเล็กนะครับมันแค่เลื่อน เนี่ยคือการเลื่อนแค่ เอาแค่ รายได้ยอดขายของเดือนมาไว้เดือนนึงก็กำไรมันก็เปลี่ยนแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
มันก็ไว้ใจไม่ได้หรอกเราต้องดูงบปีนะครับเพราะฉะนั้นเซ็ตตลาดเราต้องบอกว่ามันแพงนะฮะผมพูดบ่อยๆว่ามันแพงแต่ก็มีบางคนเขามองว่ามันไม่แพง
อืม
เขามองไม่แพงก็ให้เขาซื้อไป คือเราไม่มีหุ้นอยู่แล้วนะครับเรารอซื้อหุ้นอยู่แล้วนะครับโดยทางเทคนิคของการหลุด
ค่ะ
1,340 มันก็ต้องลงไปขั้นต่ำ 1,125 นะฮะ ทางเทคนิคนะ เวลาพูดถึงหุ้นเนี่ยมันพูดผมบอกว่าทฤษฎีอะไรนะ
ค่ะ
อันนี้เราพูดภาษาทางเทคนิคอย่างเดียวนะฮะมันก็จะลงไปแถวนั้นนะครับ ก็มันจะเป็นขาลงอยู่นะครับ ขาลงก็แล้วแต่เอาทฤษฎีอะไรมาพูดอีกนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะบอกว่าเฮ้ยมันจะ rebound ทางเทคนิคตอนนี้มันยัง rebound ไม่จบหรอกนะครับขึ้นบีมันจะมีอีกระลอกหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็ต้องพูดถึงพื้นฐานนะว่าพื้นฐานมันไม่โตจะขึ้นอีกระลอกได้ยังไงนะครับสังเกตง่ายๆเนี่ยเวลาการมันจะขึ้นมันไม่ลงมาเยอะ อันนี้ลงจาก 1,450 มันลงมาเยอะนะ150 จุดเนี่ย มันก็จะต้องลงให้มันแบบว่าตายไปข้างก่อนแล้วค่อยขึ้นมาใช่ไหม อันเนี้ยมันจะเป็น
ใช่ค่ะ
เรื่องของตลาดหุ้นมันเป็นแบบนี้นะครับคือถ้าไม่มีแรงเหวี่ยงลงมันไม่มีแรงเหวี่ยงขึ้น
อืม
นะครับแต่มันจะลงแบบลักษณะแบบซึมเซาเพราะว่า ต่างชาติก็ไม่ได้มีหุ้นมานะครับการ short sell ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่มีการ short sell หนักนะครับ แต่เขาจะเห็นพฤติกรรมต่างชาติที่เปลี่ยนไปในช่วงหลังเนี่ยก็คือว่าขายหุ้นและ short TFEX ด้วยนะครับ
ค่ะ
เริ่มทำแต่วันนี้ก็คิดว่าอาจจะปิดแล้วอะไรเงี้ยนะ ก็ไม่ได้มีพลังมากมายที่จะขายลงไป สองก็เวลาโจนมันก็ยังไม่ได้จบการลงมันแค่ correction ของกลุ่มเทคโนโลยีนะก็ไม่กลับขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมฮะ มันก็ยังไม่ได้ลงนะมันยังไม่ได้เป็นขาลงนะฮะ มันก็จะไปบอกว่าเฮ้ยเซ็ตมันจะพังลงไปเลยผมบอกไม่ได้นะ
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเหมือนกับที่เราพูดตอน1,700ว่าเดี๋ยวก็เห็น1111นะ
ค่ะ
อันนี้คือเห็น900นะ
อะไรนะคะรอบนี้เหรอคะรอบนี้
ถ้า คือการจบของการขึ้นมาแล้วคือขึ้นมาจากไอ้970แล้วจบไปแล้วที่ 1,400 นะครับ
ค่ะ
1,450 เนี่ยคือการลงครั้งนี้ท่านจะจบอ่ะมันก็คือมีตัวเลข2ตัว125กับ 900คือดีมันก็เห็นเองนะครับแต่มันอาจจะไม่เป็นถ้าสมมติว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ของหุ้นที่อยู่ในตลาดเนี่ย มันไม่มีไง คือมันยังมองไม่เห็นอย่างไรแต่ภาพที่เห็นคือเงินไหลออกตลอด
ค่ะ
เงินไหลออกตลอดเงินไหลออกตลอดนะแต่เนื่องจากว่าเรามีตังค์เยอะนะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะค้ำอยู่ นะครับ แต่ตลาดหุ้นไทยนะครับมันไม่เคยหรอกนะครับว่า ถ้าสมมติว่า ตลาดดาวโจนส์มาลงหนักๆแล้วเราไม่ลงนะมันไม่เคยเจอนะ
ค่ะ
ทีนี้ดาวโจนส์ขึ้นมาเนี่ยเราก็มองว่า ทำไมเรามองพฤศจิกาเราบอกว่าเลือกตั้งจบเนี่ยคือมันเป็นฟองไงว่าไหม
ค่ะ
คือมันเป็นฟองสบู่อะ
อืม
ไม่ใช่หมายถึงว่าฟองสบู่ของหุ้นเทคโนนะคือหุ้นหลายตัวเนี่ยมันขึ้นตามมามันก็ไม่มีพื้นฐานแบบบ้านเรานะ หุ้นธนาคารน้ำมันนั่นก็ขึ้นตามมาถูกไหมฮะ ขึ้นตาม sentiment ที่เขาฉีด QE เข้าไปนะฮะ คือฟองสบู่มันจะไม่ได้เกิดในหุ้นเทคโนโลยีนะฮะแต่มันจะไปเกิดในหุ้นพวกนั้นที่ขึ้นตามภาพรวมของดาวโจนส์
ค่ะ
ถ้า การเลือกตั้งอเมริกาจบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทำมันเป็นได้แค่2สมัยแต่มันก็ไม่เป็นอีกใช่ไหม
อืม
สองถ้ากับเบอร์เดนมาเขาก็ต้อง เปลี่ยนนโยบายใช่ไหม
ค่ะ
และนโยบายของ โจไบเดนไม่เป็นผลดีกับตลาด ใช่ไหมล่ะ ฝั่งนั้นแหละเขาไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้นในตลาดหุ้นใช่ไหม ส่วนใหญ่เราเป็นพวกนักการเมืองมืออาชีพเป็นพวก ฝั่งคนจนมากกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ภาพเราก็มองแบบนี้ครับว่า มันก็คงเดือนนี้มันก็คงแบบเป็นแบบที่ว่าเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ฟันธงว่ามันจะลงอะไร สำคัญว่าเราจะทำอะไรนะ ก็ทำพอร์ตว่างๆนะครับก็เล่นมาตั้งกี่เดือนแล้วเนี่ยมันไปไหนนะมิถุนากรกฎาสิงหาที่ไทยกันยา4 เดือนแล้วใช่ไหม
ยังไม่ไปไหนเลย
ก็มีแต่ความหวังว่าจะไป
ค่ะ
ผมก็ไม่ไปไอ้หุ้นที่ขึ้นมาเนี่ยอันดับหนึ่งก็ AOT มันจะกำไรได้ยังไง 2-3 ไตรมาสเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยปีหน้ามันยังกำไรเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันเห็นหุ้นตัวอื่นขึ้นมามันก็ยังมี มันก็มองภาพมันแบบเป็นการประคับประคอง ใช่ไหม
ค่ะ
เซตไว้ไม่ให้มันลง นะฮะน่าเกลียดอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ภาวะตัวนี้มันก็เป็นภาวะที่เราไม่ควรจะไปถือหุ้นเยอะนะเว้นแต่การเก็งกำไรนี่ว่าแต่ ตัวเล็กตัวน้อย เขาเล่นกันนะครับยางมั่งน้ำมั่งน้ำอะไรนู่นนี่นั่นไปว่าไปนะ
ค่ะ
คือค่ายไหนเขาเล่นเขาก็จะเอามาเล่นเป็นหุ้นตัวเล็กๆนะครับ ก็ไม่ได้ไว้แนะนำให้เล่นถ้าไม่มีประสบการณ์มันก็ลำบากหุ้นพวกนี้เวลามันขึ้นก็ขึ้นเอาตายเวลาลงก็ลงเอาตายใช่ไหม มันถ้าเราขายไม่ทันเราไม่มีประสบการณ์เราก็เสียหาย
ค่ะ
ตลาดหุ้นตัวนี้ผมว่ามันมือเปล่าสุดนะครับ
ค่ะ
คือมันยังไม่มีภาพที่มองเห็นในแง่ของพื้นฐานเนี่ยตลาดหุ้นไทยมันจะ PE ลดลงไปได้ยังไง
ค่ะ
เอา15เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่ PE ลดไป15เนี่ยมันต้องกำไรโต 20% นะ
อืม
กำไรในตลาดกำไรของบริษัทตลาดจากพื้นฐานนะจากไตรมาส2เนี่ยต้องโต 20% มันยังมองไม่เห็นเลยนี่7
ค่ะ
ล้านกว่านี่ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงเลย
ใช่ใช่ใช่
จะเคลียร์กันยังไงจะมีการยื่นหนี้ออกไป แล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นหนี้เสียหรือเปล่าหรือยังไงครับไม่มีภาพอะไรที่ชัดเจนการเข้ามาแก้ปัญหาก็
ค่ะ
มันก็ไม่รู้จะแก้ยังไงก็ถึง disrupt ใช่ไหม
ค่ะ
การ อุตสาหกรรมที่เราเรื่องของเรารถยนต์ก็เริ่มแฟบไปเรื่อยๆแฟบ ถอนตัวไม่ถอนตัว
ค่ะ
ไอ้ตัวของ รถ EV ก็ เอาแค่เรื่องของ ภาษีก็ยังไม่จบเลย
ค่ะ
ใช่ไหมภาษีก็ยังโอ้แพงริบลิ่วเลยนะฮะ คือไม่ได้สนับสนุนอะไรเลยนะครับไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นไง
อืม
ก็เราก็เข้าใจแต่เราก็ไปพันเรื่องงบประมาณอีกนะฮะงบประมาณมันจะเก็บภาษีจากไหนมันก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันที่ดีนะอันนี้ก็เก็บภาษีที่ดินใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดิมเก็บภาษีรถยนต์กับน้ำมันเนี่ยเยอะมากนะฮะ แล้วก็มีภาษีพวกแวตใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้แวตก็เก็บยากขึ้นก็พันไปเรื่อยนะมองในภาพของโครงสร้างนะ
ค่ะ
คือเราต้องเข้าใจพวกนี้นะครับว่าพูดไหนพูดได้แล้วต้องไปพันมันนะแต่ตลาดมันใหญ่ขนาดนี้ไม่มีใครไปทำหรอกนะ
ค่ะ
ต้องยอมรับสภาพสองก็คือเงินที่มันออกมามันเป็น smart money นะ
อ่า
เงินที่มันเข้ามาลงทุนในที่ต่างๆมันเป็น smart money มันรู้ว่ามันจะไปที่ไหน smart แปลว่าฉลาดนะ
ค่ะ
มันเป็นเงินที่ฉลาดนะแล้วมันก็ไม่เหมือนเงินของคนไทยนะเงินของคนไทยเนี่ย คนไทย smart เนี่ยแต่เงินมันไม่ smart เนี่ยเพราะว่ามันไปที่ไหนไม่ได้โดยอิสระ เพราะเงินน่ะมันก็มีที่ไปที่จะไปลงทุนที่หุ้นนู้นนี่นั่นมันไม่จำเป็นต้องมาลงที่หุ้นเราเราเข้าใจผิดเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนโลกไปเยอะมากใช่ไหม
ค่ะ
บางทีซื้อขายผ่านแอปอะไรมันก็ไปได้หมดแล้วใช่ไหมแต่ของเราก็ติดขัดเรื่องขออนุญาตนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะฮะ
ค่ะ
ก็ มันก็เป็นแบบนี้หุ้นมันก็จะไปคาดหวังอะไรมากมายนะครับ ว่ามันจะขึ้นไป
ค่ะ
นะครับ ก็ เรา top down กันนะเราฟัง top down สภาพใหญ่ยังไม่ดีเราก็ยังไม่ซื้อนะครับ เล่นก็เก็งกำไรก็ต้องรอมัน สมมติวันนี้มันลง3 จุดผมซื้อนะ
อ่าในกรณีที่ลง
แล้วผม ใช่ เดี๋ยวผมก็ขายก็กลับมาที่ TFEX มันก็ลงแบบนี้แบบที่บอกนะเมื่อวันศุกร์ก็บอกว่าเนี่ยมันลง10จุดก็ได้ลง20 จุดก็ได้แต่ตื่นมาวันอังคารแล้วมันจะขึ้น20จุดมันเป็นไปไม่ได้
อืม ก็คือวันนี้นะคะวันอังคาร
พอแนวโน้มมันเป็นลงไงเพราะแนวโน้มมันลงยังไงมันก็ต้องลง นะครับ พอแนวโน้มมันลงพอ วันพฤหัสมันรู้เลยฝรั่งขายหุ้นฝรั่ง short TFEX เอาละเดี๋ยวดาวโจนส์มาแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวดาวโจนส์ลงแน่ มันทรายบอกเลยนะครับ แล้วสุดท้ายมันลงมาวันนี้เราก็ต้องเฉยๆมันมี ETF ที่พันกันอยู่นะครับ
ค่ะทีนี้
ETF นี่
ภาพสั้นที่นิพนธ์มองมันเด้งก่อนไหมคะถ้าเกิดมันลงมาแบบนี้แล้ว
ผมดูก็คือ1285 1280อะไรเนี่ยมันก็ต้องเด้งกลับไปอีกอ่ะ
อืม
คือตอนนี้ถ้ามันจะลงมันลงพังไปแล้วนะ
ค่ะ
คือมันไม่ลงอย่างนี้แล้วอ่ะ นะแต่พรุ่งนี้อาจจะมีนิดหน่อยลงไป1290เด้งขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูที่ว่าจะปั้นเรื่องอะไรเลยก็ดีนะ
ค่ะ
อยู่ก็เขาปั้นเรื่องหาเหตุมาขึ้นนู่นนี่นั่นแล้วก็ว่าไปนะคือแต่ถ้าเจอฝรั่งขายหนักมันก็เอาไม่อยู่นะฮะแต่เราก็ไม่เห็นว่าฝรั่งไปขายหนักเป็นไง
ค่ะ
short sell ก็ไม่มีใช่ไหม
อืมใช่ไม่มี
มันก็ประคองอยู่
มันไม่ รู้มันจะต่อไหมหรือไม่ต่อยังไง
มันประเด็นจริงๆแล้ว ประเด็นจริงเมื่อเซ็ตมันหลุด 1,480 มันก็ห้าม short sell อยู่แล้วนะ ว่าตามหลักการต่างๆของตลาดสากลนะ การหลุด 1480 เนี่ยมันทำให้เซ็ตลงมากกว่าจุดสูงสุดมากกว่า 20% นะ ที่ไหนในโลกเขาก็ห้าม
อืม
short sell มีประเทศเราให้ short sell ได้อยู่แล้วก็ไปยกเลิกหมดถูกไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เราเคยพูดไปแล้วนะครับว่าไปเอาเกณฑ์ให้มันต่างชาติเถอะนะฮะ หรือเว้นแต่ว่าคุณก็ไม่ให้ต่างชาติเขาเข้ามาบ้านเราอ่ะนะห้ามเงินเข้าเลยนะ
อืมอืม
เราก็เล่นกันเองนะก็กติกาก็ตามแบบเรานะ เราจะเอาไงเราก็ตั้งกติกาของเราเองนะครับ ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าไปนะครับ ส่วนถ้าเราคาดว่ารู้ว่าในตลาดหุ้นมันเป็นเขาว่ามันเป็นสากลนะเพราะว่ามันมีคนอื่นเขาเข้ามายุ่งกับเราด้วยถูกไหมเขาเข้ามาลงทุนด้วยอะไรด้วยแล้วเราก็ต้องการให้เขาเข้ามาด้วยเราชอบมันขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
คือขึ้นแล้วพังเลยเราก็ไม่สนใจเราชอบเป็นขึ้นนะ ถ้ากติกาแบบนั้นเราก็ ว่าตามเราเลยก็ว่าไปนะแต่กติกาเนี่ยมันต้องเป็นสากลเพราะนั้นเนี่ยมันยกเลิกไม่ได้หรอกนะฮะมันก็ค้างไว้นั่นแหละ
อืม ค่ะ มันตอนนี้มัน
เพราะว่าตอนนี้มันต่ำกว่า 1,480 เนี่ยมันก็ต้องห้าม short sell ตลาดไหนในโลกก็ห้าม short sell ถูกไหมฮะ ก็ถูกแล้วอะแต่มาห้ามอะไรตรงนี้อะที่มันต้องห้ามแต่ 1480 ถูกไหมครับ
ตอนนี้ของเรานี่คือต่อทั้ง ceiling กับ floor short sell ไปถึง30กันยายนก็คือ30เดือนนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ มันก็ต้องต่ออีกอะเพราะว่ามันต่ำกว่า 1480 เนี่ย มันมีสองอย่างคุณไม่ต่อคุณก็ต้องไปยกเลิกเกณฑ์
14
short sell ใหม่นะ คุณก็ต้องไปเปลี่ยนเกณฑ์ short sell ใหม่ให้มันเป็นระบบสากล คือถ้าราคาเนี่ย index เนี่ยลงต่ำกว่า 20% ของราคาสูงสุดเนี่ยห้าม short sell เข้าใจไหมครับไม่ว่าจะ
ค่ะ
short sell ด้วยวิธีไหนก็ห้าม นะครับ พอเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้มันมีผลประโยชน์เรื่อง block trade มาอีกไง มันจะพันไปพันมาเรื่องผลประโยชน์ของคนที่อยู่ในวงการใช่ไหมมันก็คนไม่ยอมเสียมันก็ของเราก็ใช้กระบวนการที่เคยเล่าให้ฟังว่าทำไม
อืม
short sell บ้านเราเป็นแบบนี้เพราะทำให้เจ้าของหุ้นได้เปรียบไง
ค่ะ
ใน future นะถ้าคุณเล่นคุณต้องเล่นได้สองขา short ได้ long ได้ นะฮะแต่ไอ้ short sell บ้านเราเนี่ย ถ้าเจ้าของไม่ให้ยืมผู้ใหญ่ไม่ให้ยืมมันก็ short ไม่ได้เราก็เล่นได้ขาเดียวขา long ใช่ไหม
ค่ะ
ชีวิตเราก็แพ้ไง นี่คือเหตุว่าทำไมกติกา
อืม
short sell บ้านเรามันถึงแบบว่าเป็นแบบนี้อันนี้ผมพูดให้ฟังนะ คือ short sell เนี่ยมันต้องไปยืมจากคนกลางคนกลางคือ custodian เอาไหมครับ ไม่ใช่มายืมจากคนที่ให้ยืมแบบบ้านเราใน SPL ต้องมีคนให้ยืมหุ้นก่อน เราถึงจะมีสิทธิ์ไปยืม
ค่ะ
และที่สำคัญกว่านั้นเรายืมมาพรุ่งนี้เขาจะเอาคืนก็ได้นะ พวกนี้เขาขอคืนได้เลยนะคุณต้องไปซื้อมาคืนก่อนนะคุณไม่สามารถที่จะทำอย่างอื่นตังค์ไปชดเชยไม่ได้นะต้องคุณไปคืน
ค่ะ
แต่บ้านเราเรียกระบบ SPL ก็ที่อื่นก็ไม่มี
ค่ะ
SPL นี้หรอกก็เป็นระบบ short sell
ค่ะ
ปกติก็มีกติกาว่าถ้า index อยู่ตรงไหนไม่รู้ถ้ามันลงมามากกว่า 20% ห้าม short sell
ค่ะ
ก็กติกาง่ายๆแบบนี้นะฮะ มันก็แฟร์ถูกไหมครับเพราะว่าคน หุ้นของทุกคนเนี่ยถูกฝากไว้ใน custodian ถูกไหมครับ ของเจ้าของหุ้นรายใหญ่ก็ฝากไว้ใน
ค่ะ
custodian custodian เขาก็มีสิทธิ์ให้ใครยืมก็ได้ไง
อืม
แต่บ้านเราก็คือคนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่ให้ยืมฮะ ให้ยืมหุ้น ไปให้คนอื่น short ถูกไหมครับ custodian ให้ยืมไม่ได้ เราเนี่ยทุกคนซื้อหุ้นอยู่จะมีหุ้นฝากอยู่ ถูกไหมครับที่ custodian ของเราก็คือตลาดหลักทรัพย์เลยใช่ไหม ศูนย์รับฝากเนี่ย นะครับศูนย์รับฝากจะเอาหุ้นมาให้เรายืมได้ก็เมื่อเจ้าของเนี่ยเขาอนุญาตให้หุ้นเนี้ย ล็อตเนี้ยสมมติว่า100 ล้านหุ้นให้ยืมเราถึงจะไปยืมมา short ได้นะ
ค่ะ
แต่กติกาสากลก็คือว่ายืมจาก custodian ได้เลย
ค่ะ
เขามีไว้เพื่ออะไรป้องกันการขึ้นแบบร้อนแรงของตลาด
ค่ะ
นะครับ เขาป้องกันการปั่นหุ้นไอ้ short sell เนี่ย
อืม
แต่บ้านเรากำหนดกติกามาคือว่าไม่ใช่ฮะที่ยืมจาก custodian นะต้องให้เจ้าของที่ก็เป็นผู้ถือหุ้นอยู่อ่ะเขาให้ยืมก่อนถึงจะมีสิทธิ์เอาไปให้ยืมนะฮะ อันนี้ก็เหมือนมองภาพออกไหมครับว่าถ้าผมเป็นเจ้าของรายใหญ่ของหุ้นเนี่ยผมไม่ให้ยืมผมจะไป
ค่ะ
short ได้ยังไง แต่ผมไม่ให้ยืมผมให้ยืมกับคนที่ผมรู้จักหรือพวกเดียวกับผมเอาไป short ไง
ค่ะ
เนี่ยมันก็กฎมันไม่ to be fair คือบ้านเรามันมีอะไรแบบซ่อนเร้นอยู่เลยเนี่ยเราคิดว่าคนอื่นเขาคิดไม่ออกไง ซึ่งมันต้องแก้ไขไงนึกออกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แก้ไขให้มันเป็นสากลผมไม่ได้ต้องการที่แบบว่าเฮ้ยไม่ให้มี short sell หรือมี short sell short sell เขาไว้ป้องกันการปั่นหุ้น
ค่ะ
นะครับ แล้วเราจะเห็นว่าลักษณะแบบนี้เจ้าของหุ้นได้เปรียบหมดเลยนะ พอเก็บหุ้นเสร็จใช่ไหมฮะ ไม่ให้ยืมแล้วหุ้นจะลงได้ถูกป่ะ
ค่ะ
เห็นไหมหุ้นบางตัวหุ้นตัวเล็กก็ลากราคากันไปเรื่อยๆสุดท้ายทำไมลงโค้ง ลงมาปั๊บก็ไม่เห็นมีเจ้าของหุ้นขายอยู่เจ้าของก็ให้เอาหุ้นไปให้คนอื่นยืมขาย
อืม
ขายก็ short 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 ลงไปแล้วไงนะ แล้วก็ มารับจากข้างล่าง เนี่ยกติกาที่มันเป็นธรรมไง
อืม
กติกามันเป็นแบบนี้ไง นะครับ
ค่ะได้ค่ะพี่นิพนธ์คะมาที่ทองคำหน่อยละกันนะคะ
ที่เฟซผมคิดว่าไม่มีอะไรหรอก
ค่ะได้ค่ะ
ส่วนมันก็หยุดแต่ทองคำนะฮะ
วันนี้เป็นซีรีส์
ระบบของเราก็คือว่าเดี๋ยวจะเขาเล่นสั้นนะเพราะหลุด1929แล้วนะฮะ เมื่อคืนปิดต่ำกว่า1929เนี่ย แนวต่อไปก็จะเป็น1909แล้วนะครับ
909
ซึ่งตอนนี้เราต้องดูนะครับคือทองคำตอนนี้ ลงมาจุดที่ถ้าจะขึ้นต่อต้องดึงกลับ
ดึง
ได้ไหมครับ
ดึงกลับ
ดึงกลับแล้วต้องดึงกลับแล้วในวันสองวันนี้นะ ไม่นั้นเนี่ยการปรับฐานจะยาวแล้วนะ จะนานนะ ถ้านานแล้วมีสิทธิ์ลึกนะครับ คราวที่แล้วทองคำก็ทำแบบนี้นะครับ แล้วแค่ชั่วพริบตาทองคำก็ดึงกลับขึ้นไป 2,000 เหรียญ นะครับ ตอนนี้เป็นการทำงานกำลังทำท่าเดิมนะฮะ ท่าเดิมเหมือนกับว่าจะหลุดไม่หลุดจะหลุดไม่หลุดนะฮะ
แล้วดึงกลับ
ยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุดนะครับแล้วดึงกลับไหมเนี่ย ถ้าไม่คิดว่า คืนนี้ปิด1920เราต้องบอกว่า1929เนี่ยเมื่อคืนนี้ปิด19คือหลุดไปถึงหลุดแนวไซด์เวย์นะหลุดแนวไซด์เวย์นะนี่หมายถึงว่าแนวเนี้ย มันไม่ควรจะหลุดพอมันหลุดเนี่ย มันก็ไม่ได้มีปัญหาเลยนะ มันก็บอกว่ามันมีโอกาสลงไปที่911นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าลงไป1911แล้วมันต้องดึงกลับเลย ดึงกลับไปยืนที่1939ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคือทองคำมันทำได้อยู่แล้วอะ ถ้ามันดึงกลับไปที่1939อันนี้มันจะวิ่งเป็นขึ้นต่อไปเลยนะฮะ
ค่ะ
วิ่งขึ้นไปก็ต้องย่อลงมาอีกทีอ่ะก็ต้องมา คุณต้องมาหาจุดของคุณใน1929เนี่ยปิดต้องไม่ต่ำกว่า1929ที่จะขึ้นไปได้อีกนะก็จะเห็นเลยว่าทองคำมันก็เป็นลักษณะของการสร้างฐานอยู่นะครับ สร้างฐานอยู่นะครับโดยมี1911เป็นแนวรับสำคัญ
ค่ะ
ประมาณนี้
อืมเพราะฉะนั้น
นี่เป็นทองคำแต่ระบบเราก็บอกแล้วนะครับว่าเราปิดไปแล้วนะครับ19989แล้วเรารออยู่นะครับ
คือ
ช่วงปิด4วันมาเราก็ไม่ได้ถืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทองคำเหลือแต่เรื่องสั้นถามว่ามันลงมาเป็นแค่นี้กลัวไหมฮะ ทองคำจะเป็นรองอ่ะไม่น่ากลัวนะนี่ใช่ไหม
อืม ค่ะใช
แต่ถ้าคืนนี้มันลงดึงทีเดียว20เหรียญนี่น่าสนใจใช่ไหม
่ ค่ะ
สนใจเข้าไปเล่นสั้นเพราะเรารู้ว่าขึ้นมายังไง1939เนี่ย950ก็ต้องย่ออยู่ดีถ้าจะขึ้น มันจึงเป็นเล่นสั้นหมดเลยตอนนี้ทองคำส่วนคนเล่นรอบเนี่ยหลังจากปิดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
คนเล่นรอบก็ต้องรอนะครับเพราะว่าราคาได้แต่ indicator ไม่ได้
อืม
นะครับราคาเนี่ยอยู่แถวๆเนี่ยโซน 1,900 1,929 เนี่ย ราคาเนี่ยใช่แต่ indicator บอกว่าไม่ใช่ นะครับอยู่ต้องโดนอัดซึ่งลงไปตบลงไปแรงๆก่อนนะแบบนี้อาจจะเด้งได้นะครับ
ค่ะ
สรุปว่ามีโอกาสที่จะลงเรื่อง 1,900
ค่ะ อ่า มีโอกาสที่จะลงไปที่1,900แล้วจะดึงกลับไหมจะดึงกลับไหมเดี๋ยวรอดู
ถ้าไม่ดึงกลับ2 วันเนี่ยมันจะทดลงไป80 เหรียญไป50 เหรียญเนี่ยนะ
ค่ะ
หมายถึงว่าการลงมันมีโอกาสทดมันมีโอกาสที่ถอยลงไปตรงนั้นเลย
ค่ะ
นะครับแต่เนื่องจากว่าเราไม่มีปัญหาเลย
ได้ค่ะ
นะเราใช้คำว่าเราไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าหนึ่งนะ
อืม
คือเรา ไม่ได้ถือ position อยู่ ถ้าเราถือจะมีคนถืออยู่คนเดียวคนที่ run trend มาใช่ไหมครับส่วนคนเล่นรอบเนี่ยรออยู่ส่วนคนเล่นสั้นก็
ค่ะ
ส่วนใหญ่ทองคำเวลาเล่นสั้นเนี่ยมันแค่ในวันเนี่ยนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
บางทีแค่10 นาทีมันก็ปิดแล้วอ่ะหรือมันเด้งลงมา1920 1930เนี่ยนะบางทีมันก็10 นาทีก็ปิดไปแล้วได้10 เหรียญแล้ว นะครับตอนนี้คนที่รออยู่มีอยู่คนเดียวคนรอเข้ารอบแบบว่าเฮ้ย
ค่ะ
จะรอเข้าแถวนี้หรือว่าต้องรอต่อไปอีกนะครับหลังจากที่ปิดไปแล้วที่19 1989
ค่ะได้ค่ะ
ครับสำคัญก็คือว่าเวลาเล่นตราสารนี้ต้องเอาให้ชัดว่าเราทำอะไรนะ
ค่ะ
แล้วตลาดตอนนี้มันให้เราทำอะไร นะครับตลาดตอนนี้มันบอกว่าให้เล่นสั้น
อืม เล่นสั้น
ส่วนคนเล่นรอบให้รอว่าการปรับฐานมันจบไหม
ค่ะ
นะครับหรือมันไม่จบก็ไม่เป็นไรมันจะปรับฐานอีกกี่รอบก็ได้ไม่เป็นไรเพราะการปรับฐานของการครั้งประมาณ 8-90 เหรียญใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
มันก็ได้ผลประโยชน์เยอะแต่ระบบบอกว่าเฮ้ยมันต้องลงให้จน indicator มันได้ก่อน แต่ราคาแถวๆเนี้ยมันก็ได้ด้วยนะแต่ indicator ยังไม่ได้นั่นเราก็รอนะ เชื่อระบบครับระบบมันบอกว่า
อืม
คุณลองไปแถวเนี้ยนะเดี๋ยวคุณก็ติดชั่วคราว ระบบเราไม่ต้องซื้อสะสมนะ คืนนี้ถ้าลงไปแถว 1,900 มีโอกาสที่จะต้องเข้าทำ
ค่ะ ได้ค่ะนะคะก็เดี๋ยวตามกันต่อพี่นิพนธ์ค่ะวันนี้คุยเรื่องอะไรกันดีตอนแรกว่าจะชวนคุยเรื่องสรุปไตรมาสสาม ปิดฉากไตรมาสสาม
จริงๆในบ้านสามเราก็ คุยไปแล้วนะครับเราคุยไปว่าแนวโน้มเป็นยังไงซึ่งเราก็มองว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไร
ค่ะ
เพราะเราดูพฤศจิกานะไอ้พฤศจิกาเนี่ยเดือนเดียวเนี่ยถ้ามันจะลงมันทำลายล้างเลยหมดเนี่ย
หรือว่าเราจะวิเคราะห์ว่าความเสี่ยงของการนิวโลจะโอกาสเกิดขึ้นไหม
ก็ได้ฮะ แต่เราก็มองว่านิวโรมีโอกาสเกิดขึ้นแต่ไม่เยอะ
แต่ไม่เยอะใช่ไหมคะ
ไม่เยอะไม่เยอะแบบมีนัยสำคัญ
อืม
นะครับก็ลองดูก็ได้เพราะว่ามันมีสูงใช่ไหม
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราอาจจะคุยว่า
สูง ใช่
โอกาสเกิด นิวโลมีไหมอย่างนี้ดีไหมคะ เออ
ก็แนวเนี่ยเราเอาทฤษฎีทางเทคนิคมาดูกัน
อ่ะโอเค
ว่ามันควรจะเป็นไปได้ไหมเป็นยังไงนี่เป็นการเป็นเพื่อการวางแผน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเรามองว่า
ปีนี้นะคะพูดถึงปีนี้นะคะอีกไม่กี่เดือนนี้
เกิดปีนี้เลยเกิดปีนี้ฮะก็ท่อมเกิดปีนี้ก็ท่อมของตลาดหุ้นเกิดปีนี้นะ
คือมันไม่รู้ว่าผ่านไปหรือยังก็ยังฟันธงไม่ได้ใช่ไหมคะว่ามันผ่านหรือยัง
มันยังไม่ผ่านแน่นอนนะ
bottom มันยังไม่ผ่านคือหมายความว่ามันก็ต้อง
ก็พื้นฐานมันยังไม่ผ่าน
new low สิคะ
คือพื้นฐานมันยังไม่ผ่านมันจะผ่านได้ยังไง
ค่ะ
ใช่ไหม มีสามารถพูดได้อย่างเดียวว่า bottom คือน้ำมัน
อย่างนี้หาจุดต่ำสุดของตลาดหุ้นไทยในปีนี้ละกันนะคะ หาคำตอบ
ที่เป็นที่พอที่จะเป็นไปได้
หาคำตอบนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเชิญชวนมาฟังกันช่วงบ่าย 3 ถึง 4 โมงหาจุดต่ำสุดของตลาดหุ้นไทยในปีนี้นะคะที่ Facebook แห่งนี้นะคะก็สำหรับช่วงเช้านี้ต้องกราบขอบคุณพี่นิพนธ์มากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ใครที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์อยู่แล้วจะมีรวมศาสตร์รุ่น 3 สอนเฉพาะคนมีประสบการณ์สอนระบบเทรดเอาไปเทรดได้ทั้งหุ้นและทองนะคะเรียนในวันอาทิตย์ที่ 27 กันยายนเป็นคอร์ส ไซส์ไม่ใหญ่แล้วก็เรียนแบบ how to เรียนแบบการสอนระบบเทรดนะคะใครที่อยากเรียนนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ในตลาดมาแล้วสัก 2-3 ปีนะพอจะรู้เรื่องในการเทรดหุ้นบ้างแล้วเนี่ยก็สามารถมาเรียนได้มือใหม่ไม่ต้องมาสมัครนะคะเป็นหลักสูตรสำหรับมือเก่ามือเก๋าหรือคนที่อยู่ในตลาดมาแล้วสักพักหนึ่งนะคะส่วนมือใหม่เนี่ยนะคะให้มาเรียนหลักสูตรนี้ค่ะเป็นหลักสูตรที่สอนกราฟเทคนิคเพียวๆเลยนะคะกับ Technical Trading นะคะย้ายกันไปเรียนในวันที่ 19 กันยายนก็คือวันเสาร์หน้านะคะจองด่วนที่ ID Line @MrMarket หลักสูตรนี้จะสอนถึงเรื่องของการใช้กราฟเทคนิคทั้งหมดสำหรับใครที่ยัง อ่านค่ากราฟไม่เป็นดูกราฟไม่เป็นก็สามารถที่จะมาเรียนได้เลยนะคะก็คือเป็นการเรียนกราฟนั่นแหละค่ะเรียนจบมีไลน์กรุ๊ปให้ด้วยนะคะจองได้ที่ ID Line @MrMarket นะคะก็มาตามต่อกันที่ตลาดหุ้นไทยนะคะในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะทองก็คงต้องรอลุ้นกันสักนิดนึงนะคะปิดไปแล้วก็รอจังหวะของการลองเดี๋ยวรอดูว่ามันจะกระชากกลับไหมหรือถ้ามันไม่กระชากกลับก็มีโอกาสที่จะลงไปอีกนะคะส่วนเซ็ตตอนนี้อยู่